เป็นลาวแล้วทำไมครนคไไ้นุณ่ยพงอัี้งครับรับชมยูนครสวรรค์โอ้โหนี้ผมก็ไม่เล่นครสวรรค์ามาห้่สีสวยจังอะไ่ดูอย่าเลิกโอ้ย่าเลิกผมไม่ไหวแน่อยเลยพิพงกันไปพักผ่อนโอ้บ้านรบ้านอะไร นเล่นที่สวัญขวัอายุหกนี่เป็นอะไรพี่ขอแคปเลยแคปหนึ่งขอเลยเนาะแนึ่ง จะหาไนแป๊บเดียวพี่ใหม่นี่นี่พี่มาป่านะยแค่ไหนยุ่งแค่ไหนด้วยได้ข่าวว่าลูกชายของคุณนา่ะมาแล้วใช่ไมเหรอสิ่งมน้องแป้งไม่ใช่อยู่ค่าจะลับแล้วหาเข่้วยแลแต่งแต่งปุ๊บข้อหงไม่ตายเสมคลาไม่ใช่ออใี่แม่ดแม่ทันได้ไหมฉันส ก็เปะนผู้อาไลงดอังอ่มันกู้หม้พี่ไปพี่ิดข้างยี่ิข้างแต่ไม่เคยทรงดอกไม่แต่แดงเดียวแล้วเคยพูดไว้มีครจะต้องมลูกแต่งงานถูกไหมจให้ลงไล่แล้วมันยังไงที่มันนานแล้วยังอใส่ใจู้ใจเงียก่อนแ่เข้ามาแล้เดข้าไข้างในนะมันก็จะยังๆมัยไทยล้มักอะไรั้รัทไ่รู้เอกันนะทองให้วาน้วงก็เลย้ลงร่งเอผลละคนไง ด้วโอวัสดีค <recess> ร <ed isolation> <nek> ับจะดูต่อไลต่อเราอะอ๋อแบตจะหมดใหม่ตอนนี้แบตหนสิบเรียป่อยมาอีกแล้วครับงอยจะเสียง ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่นอนจะแบตจะหมดแล้วสิหน้าววธีหน้าวิธีหน้าวิธีมืดไหมอะเมื่อกี้ที่ไลอะถ้อเกว่าเรา่มเงินทองปเอชยูุ